โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่าน ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN วันนี้เปิดคลิปมานะครับทุกคนอย่างที่เห็นคือ เรามาในมาดแมนของคนขายไข่นั่นแหละครับทุกคนผมอยู่ใน WarZ เซิร์ฟเวอร์ไออ้วนซีนะครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาทำการทำคลิปนะฮะกับชุดประจำตำแหน่งของผมก็คือชุดคนขายไข่แต่ไม่ได้ไปตีรันฟันแทงหรือท่องยุทธจักรยุทธภพนะฮะก็วันนี้ผมจะทำการเปิดกล่องนะครับทุกคนให้คนดูทั้งหมด หนึ่งหมื่น บาท หรือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กล่อง บอกเลยว่าก็ต้องขอพึ่งบารมีคนขายไข่หน่อยทุกคนมาดูว่าวันนี้ผมจะได้ของดีของเด่นหรือเปล่าทุกคนยังไงชอบไปอย่าลืมฝากกดไลค์นะฮะอยากดูต่อไปก็ฝากติดตามเป็นไม่ได้คลิปนี้ผมขอสักหนึ่งร้อยหรือไม่ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบไลค์ได้ไหมเออนะครับช่วยกดไลค์ผมหน่อยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบไลค์ส่วนใครกดให้อยู่แล้วก็ขอบคุณมากนะครับทุกคนอยากจะบอกว่าของโปรใหม่เนี่ยเห็นไหมทุกคนเติม
ไอเสือลุย
พันบาทได้สิบห้ากล่องแต่ผมเอามาหนึ่งร้อยห้าสิบกล่องก็คือ หนึ่งหมื่น บาทแต่ไม่ใช่โปรนี้นี่ครับผมจะมาเปิดโปรใหม่ล่าสุดที่กำลังจะเข้านะครับย้ำว่ากำลังจะเข้าก็คือโปรนี้ทุกคนมาดูซิว่าวันนี้โปรอันนี้ของผมเนี่ยมันจะมีความนำโชคให้ผมหรือเปล่าทุกคนมาดูกันก็ผมลองเข้ามาเปิด test ไปแล้วนะครับนิดนึงก็คือลองเปิดไปเล่นๆแล้วครับประมาณเอ่ออุ้ยไปนึงผมลองเปิดไปเล่นๆประมาณแปดกล่องเดี๋ยวขอทำการเสกเพิ่มหมดแล้วกันนะครับเพราะผมเปิดไปเล่นๆแปดกล่องลอง test ดูว่าเออเป็นยังไง bug หรือเปล่านะครับทุกคนทับ ที ไอ ก่อนขอเสกแป๊บนึงทุกคน เก้าเจ็ดศูนย์หนึ่ง เก้าเจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่ง เอามาแปดกล่องโอเคทุกคนกลับมาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบกล่องนะฮะนี่ก็ตัดทิ้งไปเราจะมาเฉลี่ยเปอร์เซ็นต์นะครับว่าเปิดแล้วเนี่ยมันได้ทั้งหมดกี่กล่องนะขอลองทิ้งของบนที่ว่ามันจะ โอเคทิ้งไว้หมดเนี่ยทุกคนเพราะว่าเออใครดวงนี้ก็เอาไปเพราะว่าอันนี้มีแต่ของแบบว่าของเกลือทุกคนก็ทิ้งไว้นั่นเพราะว่า ผมจะนับเปอร์เซ็นต์ใหม่เลยว่าของทั้งหมดเนี่ยมันมีอะไรบ้างแต่เมื่อกี้ผมเปิดมาได้สามร้อยอยู่นะก็ถ้าเปิดให้คุ้มเนี่ย ผมคิดว่า ต้องเปิดเอ่อสามร้อยทุกคนถ้าให้คุ้มนะต้องให้ได้สามร้อยขึ้นไปนะครับแต่ถ้าให้ดีเลยก็คือต้องเป็นเดี๋ยวให้ดูไปนะฟังเสียงคนในเกมก่อนเผื่อมันตกใจของระดับ
แจ๋ว เออว่าแต่ว่าแต่ห้าสิบตังค์มันโอนได้เหรอพี่
แต่แต่เขาให้สามทับหนึ่งใช่ไหมกูให้สี่ทับหนึ่งอ่ะกูไม่เป็นไร
มาโอเค มัน มันไม่เห็นของเอ็มผมทุกคนไปทุกคนเริ่มครับเห็นไหมว่าของชมพูขึ้นไปถือว่าดีเพราะมันสามร้อยกล่องราคาสามร้อยแต่กล่องเป็นกล่องแถมไงก็ ถ้าให้คุ้มเลยคือสีแดงขึ้นไปคือคุ้มแน่นอนทุกคนไปฮะขอสิบกล่องเร็วๆหนึ่ง สอง เป็นไงเป็นไงขังไม่ขังไม่รู้คือหลุดให้กูซะเลยอะ อาถรรพ์นะครับผมมันไงบารมีคนไข่ครับผมเปิดทีเด้งทีเย็ดแม่ทุกคนก็อันนี้คือ หลุดนะฮะก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแต่ขอเข้ามาอีกรอบนึงอันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นบั๊กกล่องหรือเป็นคอมผมนะเดี๋ยวลองดูอีกรอบนึง ผมจะลองเปิดเร็วๆอีกรอบนึงถ้าหลุดอีกนี่คือชัดละไม่ได้เป็นที่กู
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
เป็นเป็นที่กล่องนะครับทุกคน
ยาลดความอ้วนส
อาจจะมีเยอะเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะแต่ก็ไอ้เหี้ยว่าจะโซโล่รัวชักคนให้คนดูโชว์โชว์แบบคนดูชักสิบกล่องซะหน่อยทุกคนแม่งเอ้ยหลุดตั้งแต่กล่องที่สองนะครับทุกคน
ี่
เฮ้ยก็ไม่แน่นะเว้ยอาจจะเป็นของดีสุดออกก็ได้ใครจะไปคิดอ่ะเออเหี้ย เดี๋ยวก่อนตัว โอ้โหเฮียไม่มีอะไรออกเลยของกากๆทั้งนั้นนะครับก็เดี๋ยวลอง อีกรอบหนึ่งนะครับผมจะลองเปิดรัวๆถ้ารัวๆแล้วมันหลุดอีกรอบนึงเนี่ยผมจะเปิดช้าๆแล้วกันนะครับ แต่ผมว่ามันจะมีผลเพราะว่าผมกดเปิดเร็วบ้างเลยเมื่อกี้มันจะเร็วไปแล้วประมวลไม่ทันหรือเปล่านะครับทุกคนมีผลไหม งั้นขอลอง slow slow down แล้วนะครับทุกคน
ไอ้อ้วนโบ
ผมว่ามันมีส่วนว่ะมีส่วนว่ะนะฮะทุกคนไปต่อฮะเพิ่งจะสามกล่องเอง อ่าสี่ ห้านี่ถือว่าดีครับ หก เจ็ดโอ้โห มาแล้วครับทุกคนเจ็ดกล่องแต่เติมประมาณกี่บาทเจ็ดกล่อง เติมประมาณห้าร้อยบาทได้หัวพันมาหนึ่งชิ้นแล้วครับผมมาแล้วเด้อหัวพันไม่ drop สถานะนะครับ spoil เลยครับความถึก เก้าสิบไม่ปรับ drop สถานะเอาไปเล่น drop ได้ไอ้เหี้ยเจ็ดกล่องแล้วครับแปด เก้าเปิดช้าๆนะผมไม่อยากเข้าใหม่แล้วขี้เกียจหลุดสิบ ดับกาก สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ก็คือ อ่า อันนี้เปิดไม่ได้รัวสรุปคือน่าจะเป็นที่ bug กล่องหรือไม่ก็เป็น bug ที่ไอดีแอดมินหรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะกล่องเยอะเกินไปนะเพราะว่าคงไม่มีใครเปิดทีเดียวหมื่นกล่องป้ามีไหมแบบว่าเติมทีเดียวหมื่นหนึ่งอะส่วนมากคนน่าจะเปิดเติมทีละพันทีละพันป่ะเพราะถ้าหลักหมื่นเนี่ยเขาจะไปเติมแบบประมูลมากกว่าใช่ไหมทุกคนประมูลหาของแรดีกว่า เพราะแล้วคือน่าจะแบบนั่นแหละทุกคนกล่องมันเยอะเกินไปไงเออพอดีรวยครับของ support ทับรวย <laughs> ยิ้มเลย แต่กูไม่ได้ของ support ไปขายได้สัตว์
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อย่าลดความอ้วนสิ
<laughs> ผม ผมไม่ได้เหลี่ยมเหมือนสตรีมเมอร์บางคนนะที่แบบเอาของ sub ไปขายแล้วบอกไม่ได้เอาไปขายเนี่ยเอออันนี้ก็ไม่เอานะทุกคนอย่างนั้นนะนะครับไม่ได้นะเออเขาให้เอามาเล่นในเหี้ยเอาไป trade ขาย trade ขายไม่เอาไอ้สัตว์เกินไป งั้นผมต้องลองเปิดให้ช้าลงกว่านี้ทุกคนเมื่อกี้เปิดไปกี่กล่องอ่ะแปดเก้ากล่องป่ะหรือสิบกล่องวะเด้งอีกแล้วรอบแรกเปิดสามกล่องรอบนี้เมื่อกี้เปิดกี่กล่องไม่รู้ทุกคนเดี๋ยวขอเข้าไปลุ้นนะครับก็เดี๋ยว ผมจะพยายามให้มันช้ากว่านี้นะครับช้าๆได้พาเรียบงามผมจะพยายาม nerf กว่านี้เพื่อคนดูแล้วกันนะครับ <laughs> ไม่ใช่เพื่อคนดูใช้เอาเพื่อตัวกูเองกูออกเข้าไปกูเหนื่อยเหลือเกินไอ้เย็ดแหมนะครับ
ไอเสือลุย
ไอ้เสือลุยมาไอ้เหี้ยหลุดไม่พักเลยก็เมื่อกี้ยังไม่มีของหลุดมาเพิ่มเติมนะฮะไปต่อครับ ชมพูมาดูซิว่าวันนี้ผมจะมีของทองเลเวลเก้า drop หรือเปล่าก็คือ ก็มันก็ drop มาแล้วแต่อันเนี้ยอันเนี้ยน่าจะดีสุดป่ะ เอ็ม สองร้อย Thunder ทุกคน น่าจะดีสุดละใช่ไหม ออกให้ผมหน่อยวะโชว์คนดูหน่อยเออท่านผู้ชม แอดมินเจ้าของเซิร์ฟได้โปรดบารมีที่เคยทำมาออกโชว์คนดูหน่อยวะล่า เอ็ม สองร้อย Thunder Carbon นะครับทุกคนใช่ไหมมันชื่อว่า Thunder Carbon ใช่ไหม เพราะกูก็เป็นชื่อเต็มกูไม่รู้เรื่องนะขอขอเลื่อนหาดูชื่อดิ ไม่บอกเลยเฮียกูอยากเห็นชื่อเต็มมันชื่อว่า Thunder Carbon ป่ะดูจาก B B C A R B O ละ น่าจะ Thunder Carbon นะครับล่าสไลด์หมื่น เอ็ม สองร้อย Thunder Carbon เฮ้ยหลังๆมันเปิดเร็วให้เองว่ะ ต้องเปิดอย่างใจเย็นนะไอ้เหี้ยแล้วคนอย่างกูเป็นคนใจร้อนใจร้อนได้ไงทุกคน โอ้โหโอ้โหแล้วแม่งหยุดกวนตีนมากเลยนะ <laughs> ตอนแรกไหลมาเร็วสักพักก็ไหลช้าเฉยเลยเออเอ้าไอ้เหี้ยมึงจะเร็วก็เร็วให้กู ยังไงนี่ อะไรสิ ชมพู อ่ะเด็ดดอกเลยกูอีกนิดนึงก็ยังเอาเนาะเลยกูเนี่ย ตอนนี้ผมเปิดไปอีกกล่องมาดูนะครับก็เดี๋ยวเปิดรัวๆเลยนะครับก็จะไม่เร็วมากเดี๋ยวหลุดอีกไอ้เหี้ยกูไม่อยากหลุดแล้วขอเปิดแบบช้าๆได้ผ้าได้งามนะครับ เพราะว่าร้อยห้าสิบกล่องนี่ไม่ใช่น้อยนะน่าจะไม่ไม่ไม่เคยมีใครเปิดเยอะเท่านี้มาก่อนเลยแม้แต่พี่ตังหรือแอดมินก็ไม่เคยลองเปิด test เยอะขนาดนี้แล้วก็ที่บอกไปว่าคนในเซิร์ฟเติมเนี่ยอาจจะมีคนเคยเติมถึงหมื่นแต่เขาคงไม่เติมทีเดียวหมื่นหนึ่งหรอกครับน่าจะเติมทีละทีหน่อยนะฮะทีละพันทีละพันครับเอาโปรโมชั่นไง เข้าใจไหม มันจะดูบ้าไปเติมหนึ่งหมื่นเนี่ยนะครับอันนี้ก็เลยแบบลองลอง test ให้ดู มาแล้วครับผม ultra rare carbon yellow yellow ลูไอ yellow ลู มาแล้วครับเทียบเลยครับยืนเทียบเลยเทียบบารมีเลยครับเก้าเอ็ดเก้าสิบมาแล้วจ้า เอาดิครับเอาดิเอาดิเอาดิเย็ดแม่มาทุกคนมาแล้วครับมาแล้วครับอืมเย็ดเทียมามาต่อไปก็เดี๋ยวสไนคาร์บอนผมเคย drop ยังยังไม่ drop นะมีกลคาร์บอนสไนคาร์บอนนี่ก็ถือว่าเป็นของดีนะ เป็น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 พัน อันนี้ของน่าจะเป็นพันเก่าปะ ผมว่ารู้สึกว่าเราจะสลิปอีโมบ่อยไปไม่ได้บ้างหรือสลิปเร็วไปไม่ได้บ้างสคริปต์อะสคริปต์สลิปเพี้ยอะไรสลิปบัตรเติมเงินหรือไงเวท ผมต้องสลิปเว้นเอ้ย skip ไอ้เหี้ยสลิปอีกแล้วผมจะพยายาม skip เว้นไม่ skip แล้วกันนะครับอันนี้ไม่ skip เราลอง skip แล้วกัน อ่ะอันนี้ไม่ใกล้ถังแล้วใกล้ถึงแล้วคือต้องปล่อยให้ใกล้ถึงอ่ะอย่างนี้ skip ไปเลยอ่ะแล้วก็ไปต่อ อันนี้ปล่อยช้าคนเพราะเดี๋ยวมันหลุดอ่ะเมื่อกี้ผมคิดว่าน่าจะเปิดน่าจะกด skip เร็วกันไป skip นะฮะเร็วไปเออคราวนี้ไม่สลิปแล้วมาเรานี้ skip นะฮะ ต่อไปเราช้าๆนะครับอ้าวอันนี้มันมาให้เองนะกูไม่เกี่ยวนะ มาให้เองนะ ตอนนี้ออกเพิ่งออกของดีๆผ่านหน้ากูแต่ตอนเนี้ย ยังไม่เห็น เอ็ม สองร้อย Thunder Carbon ผ่านเลยนะครับหมื่น Thunder Carbon แต่ไม่แน่นะครับไม่แน่อาจจะผ่านไปแล้วแต่ตอนที่ผม skip ก็ได้อาจจะผ่านหน้าผ่านตาตอนผม skip ไปแล้วก็ได้นะครับ ไปฮะ หรือว่าเป็นเพราะวันนี้ผมไม่เปิดเพลงประจำตำแหน่งวะเออคนไหนไข่เฮ้ยเฮ้ย ทันจิโร่สุเดะ เอทันจิโร่มาทุกคนมาดิ เอาขึ้นโชว์เลยครับว่าผมได้อะไรบ้างเอาดิทันจิโร่กูมาเลยไอสัตว์มาดิของทองมาสามชิ้นแล้วนะครับเปิดไปประมาณโอ้โหเหี้ยเกือบห้าสิบกล่องห้าสิบกล่องประมาณกี่บาทเลย ประมาณ สองพัน บาทเกือบประมาณเกือบเกือบ สองพัน บาทนะครับก็ได้ของทองมาสามชิ้นนะครับ <laughs> ภูมิใจในดวงกูดีไม่ได้ไอ้เหี้ย ไป ไป ไปไหนก็ไปไปสีเขียวเนี่ย ไปไหนก็ไปไอ้เหี้ย เอากระเป๋าเต็ม งั้นก็ขออนุญาตใช้กระเป๋าช่องใหม่เลยละกันนะครับ กระเป๋าใหม่เออ อันไหนเยอะสุดปะ มันเยอะสุดได้แค่ห้าสิบกระเป๋าปะ ห้าสิบสล็อตปะ โอ้ก็กูต้องต้องเปลี่ยนอยู่ดีอะก็ขอเปิดเปิดเอาก่อนแล้วกันชั่วคราวกระเป๋ากระเป๋านี้ดีกว่ากระเป๋าเออคาตาน่าดีกว่าเท่ๆดี เอ้ย กูจะได้กูกดคาตาน่าไม่ใช่เหรอ ไอ้เหี้ย เป็นเป๋านี้ได้ไงเนี่ย เอาเต็มอีกแล้ว เอาห้าสิบอันเท่ากันก็เดี๋ยวก็ขอขอเก็บของกันแล้วกันทุกคนของของแน่นๆนะครับ เก็บทุกอันจะเป็นสีทองนะทุกคน เก็บแบบนี้จะเร็วกว่าออกไปข้างนอกปะถ้าผมออกไปข้างนอกแล้วกดเก็บทั้งหมดเนี่ย อันไหนจะเร็วกว่ากัน คุยกับใครเนี่ยน่าจะนี้แหละทุกคนอันนี้น่าจะเร็วสุดนะครับผมว่านะฮะ กูคุยกับใครเนี่ยไอ้สัตว์ ผมว่านะออกไปข้างนอกเร็วกว่าไอ้เหี้ย ระหว่างนี้ขอเปิดเพลงประจำตำแหน่งรอแล้วทุกคนผมว่ามันไม่ได้แล้วว่ะไข่ไก่เซเว่นต้องมาครับไข่ไก่เซเว่นเป่าแล้วใหญ่มันต้องมาแล้วไข่ไก่เซเว่นอ่ะจริงๆไข่วันละฟองสองฟองอ่ะ เอ๊ะเพลงไข่ไก่เซเว่นกูเออ
ที่เซเว่นกินคู่กับอะไรก็อร่อย
อืม อร่อยกูบอกแค่นั้นแหละ
ไข่ต้มกินคู่กับกะเพราคู่กับกะเพราคู่กับกะเพรา
ของดี
ไข่ลวกกินคู่กับกาแฟคู่กับกาแฟคู่กับกาแฟ
สุดยอด
ไข่ตุ๋นกินคู่กับข้าวคู่กับข้าวคู่กับข้าววันละฟองวันละฟองวันละฟองสองฟอง
ก็วันละฟองครับไข่ไก่เซเว่น
ไข่พอทานตั้งที่
โอ้โหเข้าเกมพอดีเป๊ะจริงๆคือเซเว่นนี่ไข่ไก่เซเว่นนี่คือต้องสปอนเซอร์ต้องเข้ากูแล้วป่ะกูเปิดในเปิดในคลิปโคตรหลายคลิปเลยไอ้ห่า แม่งหรือ <laughs> หยอกหยอกขำๆนะครับมาเฮ้ยของรีไปแล้วป่ะทุกคนของรีไปแล้วนะครับ ตรงนี้ของรีไปแล้วนะฮะรีไปแล้วบ้าทุกคนเดี๋ยวเวลาต่อแล้วครับผมก็เดี๋ยวผมจะทำการเปิดต่อนะก็เดี๋ยวทำเสียงเหี้ยอะไรไอ้สัตว์เดี๋ยวนะ รอบนี้เปิดต่อจากเมื่อกี้นะครับ ไปฮะ เปิดถึงร้อยห้าสิบกล่องมาไม่รู้แต่แต่ไม่แน่คือถ้าผมผมจะตั้งนะถ้าได้ เอ็ม สองร้อย Thunder Carbon ผมปิดคลิปเลยถ้ามันได้นะ เพราะว่าถือเป้าหมายแล้วคือต้องการอันสูงสุดนะฮะก็จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ดูแล้วว่ามันเท่าไหร่ คลิกเปิดรัวไปเกือบลืมว่าเดี๋ยวมันหลุดนะครับ รัวเกินเดี๋ยวหลุดนะครับ มาอีกหนึ่งพันทุกคนมาแล้วจ้า เยลูลูของกินของใช้ มาแล้วทุกคนอีกหนึ่งพันนะครับสำหรับ ตัวพันใหม่ ใหม่สุดๆใหม่จนจะไม่เข้าเซิร์ฟอะครับทุกคน นะครับ อีสัตว์ เอ้ยเกินไปเปล่า มาทุกคนผมไม่ไหวแล้วเดี๋ยวผมขอลอง limit มันดิว่ามันจะเปิดเร็วสุดเนี่ยได้สูงสุดกี่กล่องและผมจะเปิดให้เร็วสุดแล้วกูจะหลุดเข้าใหม่อย่างเงี้ยเรื่อยๆ แม่งเอ้ยเมื่อกี้ผมก็ว่าผมช้าแล้วนะผมก็พยายามช้านะ เฮีย แต่ไม่ไหวถ้ามันหลุดไปบ่อยอย่างเงี้ยกลัวจะตั้งเป้าหมายใหม่อาจจะไม่เปิดร้อยห้าสิบกล่อง <laughs> อาจจะเปิดแค่ร้อยกล่องพอทุกคนผมไม่ไหวว่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อย่าลดความอ้วนสิ
จะเปิดร้อยห้าสิบกล่องแต่ผมไม่ไหวทุกคนคือแบบเอาไปร้อยกล่องแทนนะถ้าถ้าถ้ามันถ้ามันหลุดบ่อยอย่างเงี้ยอีกอ่ะผมจะเปิดแค่ร้อยกล่องพอเพราะว่าร้อยกล่องเนี่ยมันก็จะเท่ากับร้อยเปอร์เซ็นต์พอดีทุกคนใช่ไหมครับว่าร้อยเปอร์เซ็นต์พอดีแล้วก็จะแบบแบ่งง่ายๆไม่ต้องมาคิดเครื่องคิดเลขให้ยากเลยก็ได้ทองสิบชิ้นก็โอกาสแบบคือสิบเปอร์เซ็นต์เข้าใจไหมเข้าใจไหมว่าร้อยกล่องก็ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์พอดีอ่ะเข้าใจไหมครับทุกคนหลักสูตรคณิตก็คิดง่ายๆไปเลยมากูไม่ไปแล้วไอ้เฮียเซอร์เมื่อกี้ว่าจะเอาวิวซะหน่อยมาเย็ดไหม ธรรมดาเลยครับอ๋อธรรมดาแล้วพิเศษใส่ไข่ไปธรรมดาเลยเฮียเสียงเป็นไรไอสัตว์มาใหม่ทุกคนไข่ไก่เซเว่นก็ไม่ช่วยกูให้กูไม่หลุดหรอกไอ้เหี้ย ไข่ไก่ก็ไข่ไก่เหอะหลุดที่กูไม่พักเลย
ไอ้อ้วนบุก
หลุดที่กูไม่พักเลย มาทุกคนกูลองเปิดเร็วๆเลยแล้วกันนะครับว่าได้กี่กล่องมาไอ้เหี้ย มากี่กล่องหลุดอ่ะ สี่กล่องหลุด กูว่านะ ช้าๆดีกว่าเพราะดูจากทรงการระหว่างที่เราเสียเวลาเปิดกล่องเสียเวลาเอาเข้าใหม่เนี่ยมันใช้เวลาประมาณเปิดกล่องได้ประมาณสามถึงสี่กล่องนะแบบเปิดช้าๆทุกคนมันก็คือผมจะ ลองเดิมๆเหมือนเดิมดีกว่าพอเมื่อกี้ลองทดลองละเปิดได้แค่สี่กล่องนะครับซึ่งเวลาระหว่างที่เราหลุดแล้วเข้าใหม่เนี่ยน่าจะใช้เปิดได้สี่ห้ากล่องเลยก็เออ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อย่าลดความอ้วนสิ
อดใจรอดีกว่าเอางี้อดใจรอไว้ดีกว่านะครับทุกคนพักใจเย็นก่อน กูบอกตัวเองมันเนี่ย จริง เดี๋ยวผมว่าผมคงต้องขอลดปริมาณกล่องทุกคนเราจะลดไปเหลืออ่า ลดไปเหลือร้อยกล่องพอทุกคน <laughs> ตอนแรกห้ามว่าจะเปิดเขาดูดูหมื่นกล่องเร็วๆไงคือแบบ แล้วผมค่อยจะไป slow ห้าสิบกล่องสุดท้ายแต่คือมันหลุดอย่างเงี้ยมันไม่ไหวทุกคนคือแบบผมเป็นคนใจร้อนคนดูก็รู้อยู่อ่ะเออเหี้ย ไม่ไหวว่ะขอเปลี่ยนปริมาณกล่องขอเปลี่ยน target กล่องเป็นหนึ่งร้อยกล่องแล้วกันนะครับ เตรียมไว้ตอนแรกเขาเตรียมไว้หมื่นนึงแหละเออแต่ก็คนขายไข่ไม่ได้ช่วยเลยอย่า
เหล่าเกลียนจู่โจม
มาไอ้สัตว์ นรก แม่งไม่ออกของดีด้วยตอนหลุดสังเกตว่าตอนหลุดแต่ละครั้งเนี่ยไม่ได้บักของให้กูดีๆเลย ของกากๆทั้งนั้นนะครับ ไอ้ปืนแดงเป็นของเหรอปืนแดง ปืนแดงๆเนี่ยมันคืออะไรวะ มันก็คือปืนโปรโมชั่นปะดูดิ ไม่มีขึ้นโชว์เป็นปืนปืนแรปะปืนไว้เล่นโนดอปปะ อ่ะถ้าเกินสี่กล่องได้ถือว่ากูพ้นพ้นละพ้นภัย slow รอบเป็นรอบทุกคนอย่างที่บอกไป อ้าวโหหรือว่าเนี่ยผมว่านะที่ผม skip ถ้าผมไป skip เจอจังหวะที่มัน skip ให้เองเนี่ยมันน่าจะ bug หลุดทุกคนเข้าใจผมไหม ถ้าเราไป skip ตอนที่มัน skip ให้เองอะเมื่อกี้ที่มัน skip ให้ผมเองอะ เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าผมเปิดกด skip เนี่ยผมว่าน่าจะหลุดผมว่าน่าจะมีผลนะใช่ปะ เกี่ยวปะ ไม่รู้ว่ะ ไม่ถามก่อน อ่าเฮียเอากูใจสั่นกูต้องเข้าใหม่แล้วใจสั่นเลยเฮีย skip ให้ผมแปะ ไม่คลิปด้วย แปะ ไม่ออกด้วย ไม่คลิปไม่ออกไม่เฮียเลย ไอ้ที่งงเฮ้ยแอดมินมามันรู้ว่าผมเป็นแอดมินมาเพราะว่ามันดูชื่อกูอยู่ ผม ออไฮไฮออนอยู่แต่คือมันจะรู้ไง ปั๊บชมพูมา เรามี skip อ่ากูเริ่มจับไต่มันได้แล้วทุกคน โอ้ ตกใจเฮียอะไรของแดงของแดงนะทุกคนปืนนี้เป็นปืน damage เท่าไหร่รู้สิ damage เท่าไหร่ปืนนี้ สองร้อยห้าสิบนะครับผมปืนนี้ก็น่าจะเป็นปรับ drop สถานะแต่ก็ปืนนี้มันกากของทองกูตกใจเหมือนกูได้ของไม่รู้ว่าผมชอบสีแดงไงเลยชอบตกใจสีแดงคิดว่าดีเกินสีทองแต่จริงๆคือสีทองดีกว่าสีแดงตอนนี้เปิดไปเจ็ดสิบแปดกล่องแล้วนะฮะก็เดี๋ยว อาจจะเปิดแค่ หนึ่งหมื่นก็ทนไปดิทนไปก่อนทนก่อนหรือว่าน้องจะทนนะครับทุกคน เดี๋ยวผมดูก่อนผมจะทนได้ไหมถ้าผมทนได้ก็ร้อยกล่องพอเพราะว่ามันมันนานนะทุกคนเฮียหิวข้าวด้วยนะคือหัวร้อนหัวร้อนมาพอกับโดนยิงกระดอบเลยตอนนี้หัวร้อนกับโดนพวกปากดีกระดอบอีกอะไอ้เหี้ย หลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดอะ แค่นี้งง ปลดล็อกหายหายตัวช่วยเลยคนไหนไข่งงสีหนุ่ม โปรใหม่ว่าจะแจกก็แจกไม่ได้ทุกคนคือเป็นโปรใหม่ก็แจกไม่ได้ไอ้หนุ่ม ยอดคุยเลย คนไหนไข่ครับจักว่าดอก สคริปต์สคริปต์ไม่สคริปต์ผมคลิปเองโอเค เอา อุตส่าห์มีใจว่าจะเปิดร้อยห้าสิบกล่องขอเปลี่ยนทุกคนผมจะเปิดร้อยกล่องกันแหละจบปะเหลือประมาณสิบกล่องผมเปิดร้อยกล่องพอแล้วผมจะคิดคำนวณเปอร์เซ็นต์ให้ดูนะครับว่าของ drop เนี่ยสีทองกับสีแดงโอกาส drop ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเอาจับลงเลยกันเพราะว่าสีแดงก็ออกยากพอๆสีทองนะแต่สีชมพูผมไม่ปรับแล้วครับเพราะว่าสีชมพูเนี่ยคุณดูเห็นอยู่ว่ามันออกเยอะผมไม่อันนี้แล้วกัน คิดว่าชมพูเนี่ยโอกาส drop เนี่ยสำหรับผมนะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อย่าลดความอ้วนสิ
เดี๋ยวให้ดูแล้วกัน เพราะว่าสีชมพูเนี่ยในครั้งพี่ตังก็ยังไม่มีเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยว่ามีประมาณกี่ชิ้นนะฮะแล้วก็มันมีตอนที่ผมเปิดไปในแปดชิ้นแรกอะถ้าผมไม่ผิดนะผมเปิดแปดกล่องแรกอะได้สีชมพูมาสองชิ้นนะครับจำไม่ผิดเลยได้สองชิ้น นะฮะก็นั่นแหละ พอแล้วคือเดี๋ยวผมจะตัดสองชิ้นออกแล้วดูอ่ะเดี๋ยวผมคิดเปอร์เซ็นต์สีชมพูด้วยเลยครับว่าสีชมพูเนี่ยโอกาส drop ทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับทุกคน มาเฮียปิดท้ายมาเปิดสรุปคือผมเปิดแค่ร้อยกล่องพอแล้วทุกคนผมไม่ไหวว่ะมันทำเกินไปอะคือมันทำเกินไปเป้า ไอ้เฮีย แกเราก็คิดว่าจะเปิดจริงๆคือกะจะเปิดเสร็จร้อยห้าสิบกล่องตั้งแต่แรกนะ
ลาเตียงจู่โจม
แล้วก็ลงไปดู drop โชว์ของใหม่ให้ท่านผู้ชมดูไอ้เฮียอดโชว์เลยสัตว์ แม่งเอ้ย เฮีย เดี๋ยวนะ ลบห้าสิบเลย ลบห้าสิบก็จะเหลือยี่สิบเอ็ดกล่องผมต้องเปิดอีกยี่สิบเอ็ดกล่องนะทุกคน ยี่สิบเอ็ดกล่อง มา ที่เหลือก็ ช่องไม่น่าพอขอเก็บของของนี้เลยทุกคนเมื่อกี้ก็ลืมเก็บไอ้เหี้ยมาอีกยี่สิบเอ็ดกล่องนะทุกคนผมจะเปิดต่อยี่สิบเอ็ดกล่องก็จะครบร้อยกล่องพอดีคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ร้อยกล่องเลยแล้วกันนะทุกคนนะทุกคนที่อะไรแม่งมันจะเปิดร้อยห้าสิบกล่องไม่ไหวว่ะคือเหี้ย จริงๆนะตอนแรกผมคิดแล้ววางแผนไว้แล้วว่าคือจะโปรใหม่ไปตบคนดูโปรพันใหม่อ่ะเออแล้วค่อยควักของของโดดตบอ่ะเออแม่งไม่ได้ให้กูควักเลยซัด มาทุกคนเริ่มผมยี่สิบเอ็ดกล่องสุดท้ายไปใจเย็นยิวใจเย็น ใจเย็นเฮียบอกใครเนี่ย ต้องให้เวลาเขาหน่อย สวยสัตว์ skip ไงกูเริ่มจับไตมึงได้แล้วรอบนี้ก็ skip อ้าว แห้วเลยอย่างงี้ รอบนี้ skip skip เฮีย ยิ่งพูดยิ่งห้ามยิ่งยุไหวเฮีย รอบเนี้ยรอบนี้ skip ชัวร์มันสามรอบแล้วที่เป็น skip auto skip นั่นแหละไอ้หนุ่ม auto คุยกันได้ รอบนี้ไม่น่า skip อ่ะ skip เฉยไปทุกคน เอ็ม สองร้อย Thunder ไม่ผ่านให้กูเห็นเลยตั้งแต่ที่กูแบบไม่ skip นะรอบที่กูไม่ skip มึงไม่ผ่านให้กูเห็นเลยไอ้หนุ่ม มึงมีตัวตนปะเนี่ยถุงมือแล้วแมนผมยังเคยเปิดมาแล้วทุกคนอันนั้นก็ไม่ผ่านเหมือนกันแต่คือผมเปิดกล่องเดียวไงมันมันแล้วมันออกให้เลยไงเข้าใจไหมคือแบบถ้ามันจะออกเนี่ยทุกคนมันจะมาหยุดพอดีเป๊ะเลยมันไม่ผ่านให้ผมเลยนะถุงมือแล้วแมนที่ผมเปิดได้วันนั้นอ่ะมันไม่ผ่านให้ผมเลยมันมันตรงเป๊ะให้เลยครับเข้าใจปะ ว่ามันไม่ผ่านให้เลยอ่ะพวกของแรงๆอันน่ะ ซึ่งถุงมือแล้วแมนก็ถือว่าถุงมือหมื่นไอ้เฮียนี่ก็เป็นถือว่าทนายหมื่นก็คือน่าจะของโอกาส drop พอๆกันนะฮะก็มีโอกาส drop ผมกล้ายืนยันด้วยตัวเองว่าผมเคยเปิดมาแล้วจริงๆแต่ยากนะครับสิบกล่องสุดท้ายทุกคนไปฮะ เก้า เยอะเนาะสีเขียวเนี่ยแปด เจ็ด หก เอ้ายัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของท้องผ่านเยอะหรือหรืออ่ะหรือ เอ็ม สองร้อย ไม่น่ามา อีกสามกล่องท้ายทุกคน ลองเปิดอย่างนี้ดิเออถ้าเปิดอย่างนี้มันจะแก้บั๊กหลุดด้วยวะ กล่องท้ายละ เหี้ยของทองผ่านเยอะแต่มันก็ไม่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 มี เอ็ม สองร้อยผ่านมาเลยทุกคน โอเคเรามาสรุปคร่าวๆแบบเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะทุกคนว่าโอกาส drop เนี่ยมันประมาณเท่าไหร่นะทุกคนสำหรับของต่างๆนะก็คือของทองรวมของแดงแต่ของทองผมจับรวมไปนะทุกคนก็ออกมาทั้งหมดแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชิ้นนะครับผมก็จากร้อยกล่องห้า ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือโอกาส drop พวกของเนี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนสีชมพูอ่ะเดี๋ยวผมอัพลงก่อนสีชมพูพวกสีชมพูอันนี้คือใช่หมดเลยปะพวกเนี้ย พวกปืนนี่ก็สีชมพูว่ะ ใช่แหละ เดี๋ยวผมดูทีว่าสีชมพูมีอะไรบ้างวะผมดูรอบนึงขออนุญาตดูอีกรอบนึงเอากล่องมาดิ ขอเช็คก่อนว่าอันไหนคือสีชมพูนะครับ สีชมพูก็คืออ๋อหนึ่งสองสามสี่อ๋อแค่เอ้ากูไม่ได้เปิดไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงตลกกูแล้วเนี่ยเอาเมาส์ไปเลยเนี่ยกูไม่ได้เปิด ก็คือนี่นะทุกคนสีชมพูก็จะมีเป็นปืนแค่นี้คาร์บอน เอ็ม ไอ กับนี่ธนูธนูพวกนี้โอเคสีชมพูสามร้อยโอกาส drop กี่เปอร์เซ็นต์นะทุกคนมาดูกันสามร้อยโอกาส drop ทั้งหมดประมาณ ไหนวะ อันนี้คือสามร้อยใช่ไหมอ่ะอันนี้สองอันนะฮะสองนะครับทุกคนนับนะสอง สามสี่ห้าอันนี้ห้านะครับ มีดไม่เกี่ยวห้าแล้วก็ปืนน่าจะออกเยอะปืนห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ ตอนนี้สิบอะนะสิบสิบเอ็ดสิบสองก็โอกาส drop สีชมพูสามร้อยก็ไม่ได้ง่ายนะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เองทุกคนนะครับก็ของใหญ่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเล็กประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายถึงของสีชมพูอะพวกสามร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ ทุกคนก็ประมาณนี้ถือว่าเป็นแนวทางเป็นวิทยาทานให้คนดูนะครับว่าจะควรเปิดประมาณเท่าไหร่จริงๆคือมันอยู่ที่ดวงผมบอกแล้วแบบวันนี้คือไม่ผ่านเลย เอ็ม สองร้อย ทุกคนนะฮะชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับทุกคนอยากดูต่อไปก็ฝากติดตามขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยทุกคนไปละขอบคุณครับ